ส่วนทางด้านบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะครับก็ได้จัดทำบัตรภาพผนึกตราไปรษณียากรพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ชุดพิเศษ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการรวมดวงใจของคนไทยทั้งชาติ และเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์นะครับได้ดูแลประสบกนิกรชาวไทยเป็นอย่างดี และนี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการบันทึกภาพประวัติศาสตร์วันสวรรคตที่นำมาซึ่งความโศกเศร้าของคนไทยทั้งแผ่นดินอีกด้วยครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นบัตรภาพผนึกตราไปรษณียากรพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ซึ่งออกแบบให้มีขนาด เอ ห้า แล้วก็พิมพ์ภาพสแตมป์พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ขยายใหญ่อยู่ด้านซ้ายมือ ส่วนทางด้านขวานะครับก็ผนึกสแตมป์ดวงเดียวกันชนิดราคา หนึ่ง บาท พร้อมตาประทับนะครับประทับตราที่ระลึกวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นวันที่พระองค์ท่านเสด็จสวรรคตรวมทั้งมีบทกลอนแสดงความอาลัยในนามประสบกนิกรชาวไทย แล้วก็จะมีซองนะครับเป็นซองบรรจุสีทองล้ำค่าคู่ควรแก่การเก็บเป็นที่ระลึกด้วยครับ
คุณสมรเทิดธรรมพิบูลนะคะซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดเปิดเผยข้อมูลค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือว่าเราจะต้องนำสแตมป์
ในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการแจ้งความจำนงขอรับบัตรภาพผนึกตราไปรษณียากรพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่จัดทำขึ้นเพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทยและกิจการไปรษณีย์ไทยนะคะก็ให้ประชาชนได้เก็บภาพดังกล่าวไว้เป็นที่ระลึกจำนวน เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุด โดยไปรษณีย์ไทยเปิดเว็บไซต์ค่ะให้ประชาชนสามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนได้นะคะ
เว็บไซต์ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท สแตมป์รามาไนน์ ดอท ไทยแลนด์โพสต์ ดอท คอม นะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าหรือว่า เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ก็คือสิ้นเดือนนี้ครับ ผู้ที่จะเข้าไปลงทะเบียนจะต้องใช้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก และระบุหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือว่าอีเมลถ้ามีเพื่อใช้ในการรับแจ้งข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม พร้อมทั้งต้องกรอกรายละเอียดชื่อนามสกุลที่อยู่สำหรับการจัดส่ง เพื่อทางไปรษณีย์ไทยจะได้นำส่งบัตรภาพตามที่อยู่ที่ได้ลงทะเบียนไว้ได้อย่างถูกต้องโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย โดยจะสงวนสิทธิ์ในการลงทะเบียน หนึ่ง ท่านต่อ หนึ่ง บัตรภาพชุดพิเศษนี้ หนึ่ง ใบเท่านั้นนะครับ และล่าสุดทางไปรษณีย์ไทยก็ได้จัดเตรียมระบบเซิร์ฟเวอร์เพื่อจะรองรับปริมาณการใช้งานที่คาดว่าจะหนาแน่นในช่วงการลงทะเบียนช่วงแรก เก้า ล้านคนภายใน สิบห้า นาทีแล้วครับ
ทางไปรษณีย์ไทยขอความร่วมมือประชาชนให้แจ้งความจำนงผ่านการลงทะเบียนทางเว็บไซต์ในลำดับแรกนะคะเพื่อที่จะลดระยะเวลาในการรอคิวลงทะเบียนที่ยังจะต้องเดินทางไปที่ที่ทำการไปรษณีย์แต่ว่าประชาชนที่บอกว่าตัวเองไม่มีคอมพิวเตอร์หรือไม่มีแม้กระทั่งสมาร์ทโฟนเนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ดังกล่าวได้เดินทางไปได้เลยค่ะที่ที่ทำการไปรษณีย์ทุกแห่งทั่วประเทศตามเดิมนะคะ
ครับ
ก็คือไม่ต้องเข้าทางเว็บไซต์ก็ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆค่ะ
ไปด้วยตัวเองก็ได้นะครับที่สถานีที่ไปรษณีย์นะครับซึ่งเบื้องต้นทางไปรษณีย์ไทยก็คาดว่าจะสามารถเริ่มจัดส่งบัตรภาพผนึกตราไปรษณียากรพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นี้ ได้ภายในเดือนมกราคมปีหน้าเป็นต้นไปครับ
ค่ะคุณสมรบอกว่าทางไปรษณีย์ไทยแนะนำให้ประชาชนบอกไม่ต้องรีบลงทะเบียนทันทีในเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะคะเพราะว่าทางไปรษณีย์ไทยเชื่อว่าจำนวนบัตรภาพผนึกตราไปรษณียากรน่าจะเพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนค่ะแต่ถ้าเกิดว่าพบว่ามีประชาชนมาลงทะเบียนในระบบทั้งผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็ไปลงทะเบียนที่ทางไปรษณีย์เนี่ยนะคะมากกว่า เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดจริงเนี่ยทางไปรษณีย์บอกว่า
จะพิจารณาจัดส่งการ์ดผนึกตราไปรษณียากรหรือว่าตราไปรษณียากรนะครับหรือว่าสแตมป์ในรูปแบบอื่นส่งให้แก่ประชาชนที่ลงทะเบียนภายหลังครบ เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดแล้วแทนครับ
ค่ะคุณผู้ชมลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นะคะตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาของวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนเข้าใจว่าถ้าจะเดินทางไปแจ้งความจำนงที่ที่ทำการไปรษณีย์ทุกแห่งทั่วประเทศเนี่ยก็สามารถที่จะไปได้ในวันเดียวกันก็คือวันที่ เจ็ด เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมจะได้บัตรภาพในในกรอบเนี่ยนะคะ พร้อมกับซองบรรจุที่จะทำเป็นสีทองนะคะแต่ว่าซองที่ว่านี้ก็จะเป็นซองที่บรรจุบัตรภาพนี้เอาไว้ด้านในไม่ได้เป็นกรอบแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะเข้าใจผิดนะคะ
ครับ กรอบแบบนี้ต้องไปใส่เองทีหลัง
ใช่ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าได้รับกลับไปแล้วจะไปใส่กรอบสวยๆแบบนี้ตั้งเอาไว้เคารพสักการะก็จะเป็นเรื่องที่ดียิ่งเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะเตรียมลงทะเบียนกันได้ตั้งแต่วันที่
ครับ
เจ็ด พฤศจิกายน